มาแเป็นหนูทำรงไหกับหน้าแปวแล้วหนั่หน่ง่หน่งวแล้วเป้าหน้าแมวีไม่ทอนะครับตอนนี้รึเปล่า่คัรึ่ารึเปลุ่ณเกมมาสา คิดว่าอ้ลูกนี้มันโดนถ้าเดนลูกนี้มันจบเลยะแต่ว่าหลายทีเลอาะมันจะมีคามกดดันสูงมากเลยพี่บอยเดี๋ยวดูตัว่อ

คอยคอยหาไาลิ้นิดแบงค์กเตะธนาตาแบงค์โดดแงแหนไม่ดึงียรได้เปล่าน่น้สบายที่สุดเลยเนี่ยเพราะว่ามันเก่งไม่ไหวเนาะถ่ายวันนึงหลายคู่ต้องค่อยคอยหาวิ่วยอะรยไกลผ่นมากเลยเาป็นคนื่นหลังเรา พีของนแมวนัเหียวทำอะไรหลายๆอย่างเยเบสหูคุนยาไหนอะไรวเนยานี้กคต้องนักอนนะแบบว่าเราก็เรียนรู้ไปเรื่อยๆวางบญยามาครับลูตโดนแปกเลยลูตี้เป็นยองไรครับตั้งเตะขึ้นไปรัน เก้าอี้นิ่งตัำไปปะไม่อะครับไม่ครับวันนี้ดูเพย์เหนืาา่อยอะคนมันน้อย,อย okay. วิงว่งวิงว่งเหรอวิง่งไปสนามน่นที่สนามนี้ที่าโดนแกโดนแกอะไรไป กับสองศาสตร์คอนดามิสโซโอเคครับตอนนี้สภาพทีการเตขึ้นเยอะเลยครับแต่วันนี้ไม่มีเจ้านักเตะตั้งหังจากตัวเด็ดที่มาอยู่เนี่ยที่เด็ดมามที่เด็ดกว่าเลยมาแล้วนะพี่เป้นะที่เมื่ที่แล้วขาดนะที่แล้วไม่มานะมาเจอสองศาสตร์จอมล้มย <odo knowledge S 1> ักษ์นะนักทีแลฬาคนทำสำเร็จเลยถ้าล้มสุวรรณาิตย์ได้เนี่ยโอ้โห FC ปีแตกเส่วนรายการนี้ตอนนี้คู่นี้เรียเสนหนึ่งหนึ่งโอ้โหคู่ชเวงนี้เรียกมืาวปเรุ่ยเช็ดเลยครัไม่มีใครแจ่งเดี๋ยวผมหาแจกได้ไม่กลัว่า นีปารตี้ครีบไหนด้าหลังเงีัมีอะไรจ่ายมาทางทุกแดนดีนมาให้กับต,อ,ต,อ,ตอ,องตองยิงลูกนี้ยัติดป่าลูกนี้ไอ้แขนออกเลย <c oughs> ทุกบอแค่ตีชิวเวลยเนการอุสร

แมไปเข้าช้ากว่านะครับซตแล้นหลังนะครเร่นเร็วได้น่สีแดงไหนไ้ไหนไหนฉายมกนต้ิติดแม็กแลแต่เูืสิกอีการมันทุดแม็กขอกว่าลุกต้องแกแ แนี่พี่บอกได้เราไม่หล่ออะไรเลยดูดีก่านบายนั่งเป็ะเลสาชยิงัดมปเลยไม่ผ่านแี่สุดเราต็อกพี่ออกไปในทุ่งน่าดีตรงเพลงแล้วลงกอเบอลนะางดทานไอ้โอ้โหลูกนี้ขับรกไปเองซึ่งมาได้กนพี่เป็น แดนด้วแดนแช่ไอแดนก็ใส่เสื้อค pues ุ้นๆล่ะใส่เสื้อีีดวยว่ะใส่เสื้อพี s <S ่แกดนะตามใเขาวยะแดใส่เสื้อเลยว่าแล้วใส่เส right ื้อแล้ววไ่ต้องเอฟสูงหรือว่าน้อยเอฟสูงังบัญาเลยไม่ใเื้อลยเอฟต่ำ นอนมีชีจังกวะเล่นไปได้เนาจว่าโอ้โหวันนี้เสื้อเขาขาดแล้วตัวรอดไปได้ครับได้ทุมครับถ้าแมววันนี้าหนเพราะว่าไม่่าเขน่หรนากว่านะถต้อ ทิ้งมาลูกตีเลนตัวรนะับไปได้สบายหนมท่านี้เดินม,มาหนึ่งสองตับเท่ากลางมาตรงนี้สองการขาาไปโทษนะครับผมเม่ แตดเปลี่ยนตั้เ,เลยคนระับแล้วหนุจักรยานลงใบเลยนะแดดตืนหลังมาให้หนึจักรยานเต็มตู้ครับก็ขอบคุณนะครับสำหรับเราบราิจากเข้ามาวันนี้คนระับว่าจะเป็นใน ขอบคุณธีครับที่ที่ให้ให้กำลังมาใหุ้กียจากมาเลยครับแล้วก็ขอขอบคุณเลยครับกำลังไปเยอะเลน,ะน,นี่ยพูดเลยมาที่เฮาเนี่ยแบบไล่เลยใหม่ดีกว่านอครับผมถ้าพูดเป็นจำนวนเงินต้องเจอแล้วก็คาพูดของต้องเยอะเหมือนกัน,น,นผมขอกล<อ>้ารวมๆเลยนะครับก็ทุกคนดีกว่านะครับ เราไปจากวันนี้เราเดี๋ยวเราจะชี้แจงให้นะคนระับในในหน้าเว็บเพจของเรานะครับขอขอบคุณมากมากเลยครับที่ให้โอกาสน้องนะครับเรา,า,า,เก,าก็มีโอกาสให้เขาแสดงดีท้าแต่เราดีเดองมาให้เลยปนะ้านป่านอาคารน่าคา,านอนะ้องเลยอยู่เชียงใหม่นะครับใครจะไปกับทีมงานบอกเลยนะครับเราไม่นั่งรถตู้ไปแน่นอน เกมดที่สองจะตปองตบกับทุ่มเวลาที่เหลือสิบนาทีโอ้โหฝาแล้วนทุนี้แม่ไปสกายคิกเลยกันต่อรู้จักกันอยู่แล้วทั้งสองคนนี้ในเตะบอลด้วยกันนะเหนือกาที่ใกล้เคียงนะตอกแบบด้านไอ้เลยฮะ chắc ta đủ rồi, Lên lương cạnh lên <laughs> <laughs> Hãy เลี S <S <々>้แต่แส <conclusions> ้นคโอ้โหรัเสือท้าดีใจจริงเลยอานของเราจากห้าแล้นะครับใอ้เกี่ยเกียที่มาตับเราวันนี้โอ้เฮียสุภบานแรงกับบ้านแบบห้าครับไปินงมั่งย คู่ต่อไปทีมสองศาสรกับอาร์บสุโอเคนะครับอุการอะไรด้วย อันนี้ว่าประมาณเก้าสามเี้าสะมณ93าสี่จากที่เคยวัด ผมกด้ทาแมวเดี๋ยวๆปัดมาลูกตีรับตัวแบงค์าไม่ดี เป็นคนแหม่มีคนที่ครับต้องขยับเพื่อนๆหน่อยครับแหม่วิทีโต้โต้ออกไปไม่ได้เลยครับเป็นการว่าพละของอยู่วิทีต้เลยครับปตอปครับวางบอลมาเลยปตอปวางลูกนี้ครับินึ่งตูรับวางบอลมาเพื่อที่ว่างนะแหม่อาจารย์โต้ก็เตรียมดีวันนี้อาจารย์โต้นี่คร ังไม่ฟาวเลยนะปกติที่แกจะเป็นคนที่เข้าบอหนักเปล่าใไหเปล่าเลยฮะเต่าออกมาลูกนีไม่ดีเลยสกัดไ่ได้เับเอปเปล่าเอยบางัดอันโอ้โหซูไม่ทันแต่ถายทันซูไม่ทันแต่ถ่ายทันกัคอแ่มาถึงรมเรา่ในเรมรวเลยเราเน้นแค่จังหวะอยู่ในเฟรม เดี๋ยพอหลังๆอ่ะเดี๋ยวโตมนอยาจะคันนิ้วอ่ะยาดีๆมเจะเลื่อนขึ้นไป่อยวคนทั้งไก่าติกับยาได้ไอโเสายาาบอกผมนะซื้อไ่หมกินเ่ยเป็นทุกสื่มตัวมีต้องเล่งนะยังได้อย่เท่าตรงกามาเบ ตีน้อยมันเป็นไม่พูดเลยถขนานเลยครับม้าครับพีจถ้าอาตีสเปอรได้ครับจะทำให้ไฟลุนตุ่มอ้มมาเด็รู้ป่ะเรัปกเลยจบ้องดั นักนักตึ้งเยอะของหลีตุ้งหินเลยขอบคุณครับขอบคุณมากคุณเก่งเ๋้ยเลยโดนประตูไม่ได้นะพี่เก๋นะครับประตัวเหม็นเป็นพิเศษครับ

เอ็นเรือรดดาบอาจารย์โต้สับหัาจย์โจ้เลยสปริงมาเลยนะเน่ระว,วังนะเวลาวิ่งเข้าเติร์นเพรว่ามันจะมีสัตว์ของพวกที่อยูนะ่เวลาเกียร์อูทุกท้ายทุกต่อไปอย่าดูเตินนะลยสสองสัตว์เอาวุโสโอเคคนระับสุดสองสัตว์ที่มีแข่งต่อด้วยนะสแต็งานเข้าเลยนะ ชักแมแว้น้ำดูชักดูดอ่าอ่าอ่าโอ้สะอเลยสัมสไลด์อ่มันสลไลด์อ่ะพิจิตไดมันสไลด์ไม่ได้ครัวพิกิไม่จัางสองด้วยคลับพิกิพิไปหมาเนี่มันไม่ได้ครับพิจิตเยเรียนนะเพราะว่า กเราเนี่ยสไลด์แหมใส่เลยนะหลวอ้โาตาหลวงเนี่ยวันนี้ผมเห็นเหลืองนะแดงหแดงเหรอนี่ยูีใส่ข้อโดนกระ่างไปเลยเลยแดงเหรอตาเอ้ห่ เดตัวเล่นน้อยกว่าครับเปล่าต้องบอกนะะที่บอลแม่แหวกมันสวยเลยครับแต่การเคอพผ้ปงเยาเกิเนี่อาผมบอกไปนว่าที่กรเนี่ยหแกนหลักขับผ้าแปลนะครับไอ้ที่เห็นสูท่ผานมาคือผ้าลงตาเลยร่คือจริงน้องอเลย ราะว่าท่นรกน15ตัวเนี่ยอ้ท่นร7 8ตัวเนตัวจริงแล้งนั้นเลยครับทุกคนูควรักเป็นตัวสำรองไอ้นัองแค่ตัวรองไครไอ้นี่ตัวเตนะตัวโตะบ้านอากาศย้อตัวทองอยู่นะก็มันหลบไปได้ยังไงนะยิงโอ้โหลูกนี้มส่นตัวเซฟสวยมากเลยี่ไปยังไง ไปไปอยี่ไม่มีอะไรอยู่ไหนไป้เอาไม้ไปรบกวนมาคืนทุกนใครเอามาเออนี่เอ้ยยังสกัดติดกได้ครับแม่ถ้าหยุดใต้ก็ได้ยิงยัดมาก็ยังติด เราเจ็ดสองนาทีรันตัดไม่ได้ครับ ไม่เป็นไรเปิดยันแต่กระดูกแข็งก็เป็นไรโนนกระบ๋องยาวไปแล้วหรือแม่ตามกบหีนะครับเดี๋ยวจะตับดผมแต่มังหวะมันเมื่อกี้มันเป็นจังหวะในในช่วงนี้นะนี่เลย แนะนำเลยว่าเข้าบอลเนี่ยก็ต้องบนถื่อตรงนั้นด้วยอยๆแต่ว่าบางทีมันมันมันยังตุ้มาไม่ได้เสียไปแล้วหรืออะไรล้มไปแล้วอย่างนี้โอ้ดโอโหสวยนะเฮ้ยป๊อปโอ้ผล่ก็โอกาสมาเว้ยเป็นไงบ้างนะครับตัวเลยได้เหรอโอเคโอเคไม่มีขาดดีนะ ยังไมเจอหอกวันนี้ท่านแนวมันบุกสั่เร่องนี่จแตมาตั้งขันใหม่เลยับเวลากด้หมดแล้วเนี่ยช่วงท็อมเ หายเกมน,นะครับถึงเกมมาทางด้านซ้ายที่ฆ่าแมวโดนไหลให้กับเป็นไอ้เป็ดหมดเวลาเลยเป็น้าหน้าแมวคร,ร,รับอาชนะไปด้วยสกอร์คอ